สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แม่ควานพามาดูการทำงานของน้องอ้วนเหลือแล้วก็แม่วงเดือนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการทำงานของน้องนะคะ การที่ปล่อยน้องให้เป็นอิสระให้น้องได้เล่นตามธรรมชาติอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นงานนะคะ ไม่ได้มาปล่อยแบบงงงงิก <laughs> อะไร ปล่อยอันนี้ก็คือเป็นงานนะคะ งานที่น้องต้องทำกับแม่ทุกวันนะคะ ทุกวันนะคะ ขอย้ำนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ นี่โอ้ลอดท้องแม่อีกแล้วนะคะ ดูลอดท้องแม่ทุกวันเลย ตอนเช้านะคะ น้องอ้วนลอดท้องแม่สะเดาะเคราะห์เสริมบารมีใช่ไหมครับนี่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาเล่นไปค่ะ เขาอยากเล่นอะไรก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเลยนะคะ นี่โปะดินแดงนะคะ ก็หลังจากที่น้องอ้วนนะคะ ไปอยู่ที่ศูนย์คดนะคะ แล้วคุณแม่ก็อยู่ที่โรงช้างนะคะ ก็แยกกันอยู่ค่ะ แยกกันอยู่ได้ประมาณกี่วันแล้วนะ น่าจะ4วัน 4-5 คืนแล้วนะคะ ก็จะมาเจอกันแค่ช่วงเวลาตอนเช้านะคะ ช่วงเวลาทำงานนะ นี่นะคะ ทำงานด้วยกันก็มาเจอกันค่ะ ตอนเช้าทุกวันเลยนะคะ ต้องมาเจอกันนะคะ ยังไม่หยุดนะคะ ยังลอดท้องแม่อยู่ <laughs> ก็คงจะคิดถึงกันบ้างนะคะ แต่ด้วยหน้าที่นะคะ ที่น้องอ้วนต้องไปเรียนหนังสือนะคะ ไปเรียนซ่อม เพราะว่าน้องอ้วนเคยเรียนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่จบหลักสูตรนะคะ ก็ต้องไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่ออนาคตของน้องนะคะ น้องจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็น้องโตแล้วนะคะ 3 ขวบแล้วนี่ เดี๋ยวทำงานเสร็จก็ต้องไปเรียนต่อนะคะ ก็แม่ลูกก็ยังต้องมาทำงานด้วยกันนะคะ งานก็ส่วนงานค่ะ เพราะว่าน้องอ้วนยังอยู่ในโครงการนะคะ ก็ต้องทำงานส่งทางโครงการค่ะ แล้วที่แม่ควานไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าอะไร เพราะว่าโทรศัพท์เรามันไม่ดีนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาลงให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงการทำงานของน้องกับแม่ให้ดูทุกวันนะคะ ว่าวันนี้น้องทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ นี่โอ้ยปะแป้งใหญ่เลยดูงาบุญเหลือนี่ยาวมากเลยนะคะ เนี่ย แม่ไปแล้ว แม่ไปไหนเนาะ ลูกชายยังปะแป้งอยู่เลยนะคะ แม่ไปแล้วบุญเหลือ เดินตามแม่ไปแล้วนะคะ นี่พากันมาถูๆตรงนี้นะคะ คันนะคะ เดี๋ยวทำงานเสร็จก็แยกย้ายเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่ก็ไปอยู่ที่โรงช้างนะคะ น้องอ้วนก็ไปอยู่ที่ศูนย์คดค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พลายบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถูใหญ่เลยนะคะ อ้วนไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าน้องมาทำงานเป็นยังไงนะคะ ในแต่ละวันเนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ลาไปกับคุณแม่วงเดือนเลย น้องอ้วนไปทางนู้นแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณแม่วงเดือน สวัสดี FC หน่อยนะคะ <laughs> ยังถูยังคันอยู่ <laughs> อ้วนไม่มาเลย อ้วนไปทางนู้นนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ